พรานผี ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 2ฤดูร้อนกลางเดือนมีนาคืนหนึ่งกลางป่าลึก ห่างจากบ้านไทรเขียวลงมาทางทิศใต้ราวสองลูกเขา พรานแจ้งวัย40เศษลูกบ้านกกดำนั่งเงียบอยู่บนห้างซึ่งผูกกับคาคบตะเคียนใหญ่ จริงอยู่ว่าปีศาจร้ายยังไม่ถูกกำจัด แต่ตนเป็นพรานจะมามัวหวาดกลัวผีสางจำต้องหลีกหนีจากการเข้าป่าแล้วครอบครัวจะเอาอะไรกิน อีกอย่างหนึ่งตลอดหลายเดือนมานี้หลังจากสังหารเหยื่อรายสุดท้ายคือหานจอมพรานบ้านเดียวกัน อยู่ไม่อยู่ข่าวเรื่องปีศาจร้ายก็หายไป ราวกับมันไม่เคยออกอาละวาด นั่นจึงเป็นน้ำหนักที่มากพอทำให้บรรดาพรานทั้งหลายจำต้องเข้าป่าน้อยลงจนครอบครัวเดือดร้อน ได้กลับมาทำมาหากินอีกครั้งอย่างเต็มที่ พรานแจ้งเองก็เช่นกัน แรกทีเดียวก็รู้สึกหวั่นๆต่อเมื่อ 2-3 ครั้งผ่านไปที่การล่าประสบผลโดยที่ตัวเขาไม่ได้รับอันตรายจึงมั่นใจว่าภัยร้ายที่เคยครองผืนป่า จากไปแล้ว ควันยาฉุนลอยคว้างและจางหายไปในอากาศธาตุ หลายมวนเข้าไปแล้วที่พรานแจ้งพันสู่ขณะนั่งรอสัตว์ใหญ่เข้ามากินมะม่วงป่าที่สุกเต็มต้น ทั่วพื้นภายใต้อาณาเขตของร่มใบเองก็เกลื่อนไปด้วยผลที่ทั้งสุกและเน่า คนทั่วไปอาจไม่รู้ว่าใช่แต่กระรอกกระแตเท่านั้นที่โปรดปรานผลไม้รสเปรี้ยวอมหวานชนิดนี้ เม่นหมูป่าเก้งกวางไปจนถึงกระทิงเองก็ชื่นชอบไม่น้อยเพียงแต่เวลาที่มันโผล่มากิน ก็ตกกลางดึกที่สัตว์หากินกลางวันทั่วไปเข้ารังนอนแล้วเท่านั้น นั่งนิ่งนานๆแล้วพานึกถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้น ตัวพรานแจ้งเองเคยเห็นกับตาณโคนต้นมะม่วงใหญ่ตรงหน้านี้เองขณะที่เจ้าตัวนั่งซุ่มในซุ้มที่ผูกไว้บนดอนดินโดยมีพุ่มใบของไม้อื่นบดบังพรางเอาไว้อีกที จุดประสงค์ในการนั่งหลังขดหลังแข็งคือ ต้องการยิงเม่นแม่ลูกที่ตนพบ รอยมันคุ้ยเขี่ยปะปนกับรอยสัตว์อื่นทั่วโคนมะม่วง คืนนั้นก็เป็นเช่นคืนนี้ ป่าทั้งป่าวิเวกตามสันดาน เสียงนกกลางคืนแผดร้องเตือนกันเป็นระยะ ทว่าไม่ใช่เรื่องแปลก ลางทีบางกูหากันโหยหวนชวนขนพอง หาแต่คนไม่เจนป่าคงคิดว่าโดนดีจากนางไม้เข้าแล้ว พรานแจ้งพาดปืนไว้กับขาทรายซึ่งทำจากไม้ไผ่ขนาดพอเหมาะ ปากกระบอกโผล่แพลมจากซุ้มไม่ถึงครึ่งคืบ มีช่องให้เล็งและยิงได้สะดวกไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปจนเป็นที่สะดุดตา พระจันทร์แม้มีเพียงเสี้ยวทว่าก็มากพอให้แสงสาดส่องลอดกิ่งใบจนเห็นพื้นที่รอบโคนต้นมะม่วงใหญ่ได้ลางๆ แม้ไม่สว่างแต่ก็มากเพียงพอแล้วสำหรับสายตาพรานในการจำแนกว่าสัตว์ที่ส่งเสียงอยู่เบื้องหน้าเคี้ยวมะม่วงสุกด้วยความอร่อยอร่อยนั้นเป็นอะไร หลังจากนั่งนิ่งอดยาแม้จะเปรี้ยวปากจัดนานหลายชั่วโมงตั้งแต่ก่อนตะวันลับ ที่สุดเสียงแกรกแกรกอันเกิดจากขนแข็งและแหลมกระทบกันก็แววมาจากป่าทางขวามือ แน่แล้วมันเข้ามากินตามคาดพินิจด้วยทักษะที่ฝึกฝนมานานหลายปีจนเชื่อถือได้ เม่นอันเป็นเจ้าของเสียงที่ว่าไม่ได้มาตัวเดียว เสร็จกุละเมิงทีนี้ พรานแจ้งครวญในใจค่อยๆขยับตัวให้นั่งในท่าเหมาะเจาะ มือขวากำด้ามปืน นิ้วชี้พาดโกร่งไก มือซ้ายยกขึ้นจับกระโจมมือเพื่อเสริมความมั่นคงและแม่นยำ จากนั้นจึงนิ่ง และนิ่ง นิ่งเพื่อรอให้เหยื่อเดินสายขนเข้ามาทางปืน ไม่นานเกินรำคาญใจ เงาตะคุ่มและขนสีขาวตัดดำสะท้อนแสงจันทร์พลันปรากฏให้เห็น ยังก่อน รอก่อน พรานแจ้งครวญอีกครั้งค่อยๆค้อมตัวแนบแก้มขวาลงกับปืนปากกระบอกว่าตามเงาเม่นใหญ่ซึ่งห่างไปเพียง3 วาช้าๆวินาทีนี้แม้แต่เสียงหายใจก็ต้องสะกดให้เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ สัตว์ป่าสัญชาตญาณไวดังมีพรายกระซิบ ลางทีพลานพลาดเผลอเอี้ยวตัวเร็วเกินไป เสื้อผ้าสีดสีกันเกิดเสียงแสกเบาแสนเบามันยังรู้ตัว ฉะนั้นแล้วทุกๆอิริยาบถต้องเป็นไปด้วยความเนิบช้าแผ่วเบาและแน่นอน เม่นใหญ่สองตัวเดินเคียงกันสายขนแกรกกรากระงมเป็นระยะ ตัวหนึ่งเท่าโอ่งมังกรขนาดเล็ก อีกตัวย่อมลงมาเล็กน้อยคงเป็นตัวลูกน่าเวทนาแท้ การหากินอันเป็นปกติวิสัยที่ทำมาโดยตลอดจะจบสิ้นลงในคืนนี้ และไม่ใช่ตัวเดียวแต่เป็นสองตัว พรานแจ้งเชี่ยวชาญนักในการยิงสัตว์คราวเดียวให้ตายคู่ ขอเพียงมันเดินเหลื่อมกันให้ได้ระยะ กระสุนขนาด9เมตรตะกั่วจะทำงานเจาะกระบาลตัวแรกและทะลุไปยังอีกตัวได้สบาย แม้ไม่ถึงกับตายทันทีแต่ก็พอมีเวลาให้ยิงซ้ำนั่นหมายถึงตัวที่อยู่เหลื่อมออกไป นั่นแหละ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ มึงเอ้ย พรานแจ้งครวญไม่เห็นว่า คู่เม่นแม่ลูกเดินสายขนเหลื่อมกันอยู่ไปมาตามคาด และแล้ว มันเดินวนครบจบรอบโคนมะม่วงพรานแจ้งจึงกลั้นใจเตรียมเหนี่ยวไกในทันที ทว่าจังหวะเพียงเสี้ยววินาทีหลังนิ้วชี้ขวารั้งไกเข้าหาตัวพุ่มไม้ใหญ่ด้านซ้ายมือพลันปรากฏร่างทะมึนของกระทิงขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เวรเอ้ย พรานแจ้งสบถหยาบดังลั่น หาใช่กระสุนพลาดเป้าแต่เป็นเพราะเขาเหนี่ยวไกไวเกินไปหากมีบางอย่างสะกิดใจให้รอสักนิด เหยื่อปลอกกระสุนนี้คงไม่ใช่เม่นสองแม่ลูกแต่เป็นกระทิงใหญ่ที่เตลิดไปไกลเพราะเสียงปืนตัวนั้นแล้วแน่ๆ แต่ไม่เป็นไร นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วครั้งนี้พรานแจ้งเอาใหม่ ผูกห้างสูงจนพ้นวิถีที่กระทิง ซึ่งทิ้งรอยย่ำเกลื่อนเอาไว้จะขวิดได้ ล่าสุดเมื่อบ่ายคล้อยที่ผ่านมาเขาสำรวจรอบอาณาบริเวณและมั่นใจว่า มันเข้ากินมะม่วงทุกคืน พระจันทร์ลอยเด่นทำองศาอยู่กลางหัวบอกให้รู้ว่าครึ่งคืนกำลังผ่านพ้นไปแล้วพรานแจ้งถอนใจเริ่มวิตกว่าคืนนี้ถ้าจะเหลวย้อนความทรงจำว่าตนเองได้กระทำสิ่งใดอันเป็นการผิดวิสัยปกติของที่นี่จนมันรู้ตัวหรือเปล่า คิดเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ห่างก็ขัดไว้ตั้งแต่10 วันก่อนขี้ยาหรือก็ใส่กระบอกไม้ไผ่ที่ตัดเอาไว้เรียบร้อย เช่นนั้นแล้วทำไมจึงนานนักเล่าทำไมมันจึงไม่เข้ากินมะม่วงสักที และแล้ววินาทีนั้นเองพรานแจ้งสะดุ้งใจตามด้วยลิงโลดแทบกระโจนลงห้างเมื่อผืนป่าด้านหลังบังเกิดเสียงเดินลุยทิ้งช่วงเป็นระยะ ต่อด้วยพ่นลมหายใจและแผ่เสียงร้องซึ่งพอให้เดาได้ว่าไม่เกิน10 วาเท่านั้น ชัดเจนอย่างไม่ต้องเอาสิ่งใดมาชั่งน้ำหนักให้เสียเวลา มันมาแล้วกระทิงตัวนั้น การเยื้อย่างที่ยังผลให้เกิดเสียงของมันแววใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผ่านพุ่มหวายผ่านกอไร่ผ่านโคนตะเคียนน้อยใหญ่ ที่สุดก็ผ่านใต้ห้าง และแล้วเด่นหน้าผากและโคนเขาสีขาวอมเหลืองก็ปรากฏรับเอาแสงจันทร์สะท้อนชัดเจน ตั้งแต่โหนกหลังจดบั้นท้ายดำสนิทสะท้อนแสงเช่นกันคเนจากสายตาแล้ว น้ำหนักตัวพ้นครึ่งพันไปไกลเงินก้อนใหญ่อันจะได้จากการขายทุกชิ้นส่วนของซากกระทิงตัวนี้ ลอยคว้างให้เห็นในมโนสำนึก มันเยื้องย่างผ่านโคนตะเคียนใหญ่ ผ่านใต้ห้างตรงไปยังโคนมะม่วงอย่างไร้จริต อันเป็นการบอกว่าสำเนียกถึงการมีอยู่ของพรานด้านบน เห็นเช่นนั้น พรานแจ้งยิ้มกว้างสนทนากับตนเองโดยไม่ออกเสียงว่า ถ้าจะไม่ต้องเข้าป่าไปอีกเป็นเดือน กริยาการเล็งด้วยความประณีตแบบเดิมเกิดขึ้นอีกครั้งแต่ก็แต่ยามนี้ องศายังไม่ได้จุดตายยังไม่เผยให้เห็นแต่ไม่เป็นไรพรานแจ้งรอได้ รอมากว่าครึ่งคืนแล้วเพิ่มอีกสักนิดจะเป็นไรไป แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันพลันอุบัติขึ้นต่อหน้าต่อตาเล่นเอาพรานแจ้งอ้าปากค้าง เมื่ออยู่ไม่อยู่ กระทิงใหญ่ล้มตึงร้องลั่นจากแรงกระแทกของสัตว์นักล่าที่พุ่งออกมาจากป่าด้านข้างอย่างรวดเร็ว และทีเดียวพรานแจ้งคิดว่ามันเป็นเสือโคร่งเพราะมีเพียงนักล่าหน้าขนจอมพลางตัวชนิดนี้เท่านั้น ที่จะมีกำลังพอล้มกระทิงได้ หากแต่มันจะมากขนาดทำได้ครั้งเดียวเชียวหรือ กระทิงใหญ่ร้องด้วยความเจ็บปวดและตื่นตกใจ สี่ขาตะกายอากาศพยายามพลิกตัวขึ้นขณะที่ต้นคอตกอยู่ในมุมอับสายตา มะม่วงใหญ่บังมันไว้จนมิดไม่อาจรู้แน่ว่ามันคือตัวอะไร กระทั่งมันกระโจนคร่อมร่างที่ตะเกียกตะกายร้องโอ๊กโอ๊กนั่นแหละ พรานแจ้งใจหายว่าไม่ได้เห็น ร่างทะมึนใหญ่สูงราวมนุษย์โบราณเสียงคำรามขู่ที่เล็ดลอดออกมาขณะที่ปากของมันงับคออันหนาและใหญ่ของเหยื่อและหักกระดูกดังกรอบได้ง่ายๆราวกับปอกกล้วย ตามด้วยกรงเล็บที่เงยขึ้นสุดแขนเหวี่ยงกระซวกเข้าใต้ชายโครงฉีกพุงจนทั้งเลือดและไส้ทะลักออกมา เร็วแรงมหาศาลขนาดนี้ ความเร็วที่เกินกว่าจะมองตามทันและร่างกายกำยำผิดแผกจากมนุษย์และสัตว์ที่สำคัญขนสีดำอันเป็นอัตลักษณ์ประจำตัวของมันปีศาจร้ายที่หายไปเกือบครึ่งปี มันกลับมาแล้ว พรานแจ้งตกใจจนไม่รู้ว่าตนเองทำอะไรลงไปเกิดเหนี่ยวไกยิงใส่มันทั้งที่สติเตลิดและยิ่งเตลิดหนักจนเห็นภาพตนเองถูกทึงร่างเป็นชิ้นๆเมื่อประกายไฟแลบถึงสองครั้งติด ครั้งแรกคือจากปากกระบอกปืนส่วนอีกครั้งเมื่อกลุ่มกระสุนปะทะเอาด้านหลังของปีศาจตัวนั้น ไม่เข้า มันยิงไม่เข้าอย่างเช่นวันนั้นเขายิงมันด้วยความโง่เขลาอีกแล้ว ความซวยมาเยือนเตือนให้หวนคิดถึงลูกเมียที่บ้าน ใบหน้าของคนคนนั้นคนนี้ผุดให้เห็นในมโนสำนึกไม่มีขาด ครั้นแล้วก็นึกตำหนิตนเองที่ประมาทเกินไป แต่ใครจะไปรู้เท่าทันล่ะว่ามันยังไม่ไปไหน มันยังอยู่และที่ผ่านมาตั้งหลายเดือนมันไปเก็บตัวอยู่ที่ไหนและด้วยประสงค์อันใด ทว่าที่ทำให้พรานแจ้งเผลอหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความเจ็บใจและน้อยใจคือ เหตุใดผู้ที่พบเห็นมันจึงเป็นตนไม่ใช่ใครอื่นเหตุใดตนจึงต้องซวยขนาดนี้กันเล่า อสูรกายร้ายค่อยๆยืดตัวขึ้น มืออันใหญ่โตและมีกรงเล็บปล่อยซากเครื่องในทิ้ง ดวงตาสะท้อนแสงจันทร์เรื่อเรือง ค่อยๆเผยเห็นรูปลักษณ์ของสัตว์ที่คุ้นตา หมา หมาปีศาจ มนุษย์ครึ่งหมา หมาผี อีกหลายต่อหลายหมาที่พรานแจ้งละล่ำละลักออกมาไม่หยุดปาก เขาทำได้เพียงเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นภาพใบหน้าคนรู้จักมักคุ้นยังฉายเห็นไม่หยุดหย่อน ทว่ากลับมีสองคนที่ซ้ำให้เห็นบ่อยกว่าใครอื่น หานและรำไพผู้ประสบภัยรายล่าสุดเมื่อฤดูหนาวที่ผ่านมานี้เอง เวลาเพียงไม่กี่วินาทีนั้นพลันหยุดนิ่ง ราวกับมีใครกำเข็มนาฬิกาโลกเอาไว้ ภาพเหตุการณ์คืนอันน่าหวาดหวั่น คืนที่หาญตายฉายซ้ำให้เห็นอีกครั้งในความทรงจำ คืนนั้นทางคณะนั่งพักอยู่ระหว่างรอยต่อของเขาใหญ่สองลูก เวรยามถูกวางเอาไว้อย่างแน่นหนา กำลังพลเพียงพอจะจัดให้ได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มโดยทั่วกัน รอบกองไฟขนาดย่อม หาญพรานแจ้งและพรานคนอื่นๆรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารนั่งหารือกันเกี่ยวกับแผนการในวันรุ่งขึ้น หากพบถ้ำแล้วจะทำอย่างไร ใครจะอยู่ส่วนไหน และหากพบมันแล้วจะทำอย่างไรจึงจะล้มมันได้ ต้องใช้อาวุธหนักจำพวกระเบิดหรือไม่ และต้องใช้จังหวะไหนจึงจะไม่เป็นอันตรายต่อคนในคณะ จังหวะที่ต่างคนต่างช่วยกันวางแผนอยู่นั่นเอง ยอดไม้เหนือวงสนทนาพลันลั่นซวบซาบตามด้วยบางอย่างลงพื้นเสียงดังสนั่น ชั่ววินาทีนั้นมนุษย์ทุกชีวิตในอาณาบริเวณถึงแก่เงียบกริบไม่มีใครกระดิกกระเดี้ยวเพราะต้นเหตุของความปั่นป่วนชั่วเสี้ยวนั้นไม่ใช่ใครหรืออะไรที่ไหน ปีศาจที่กำลังตามล่ากันอยู่นั่นเองมันโผล่มาแล้วโผล่มาราวกับรู้ว่าก่อนเนื้อทั้งหลายที่รายล้อมมันอยู่นี่กำลังล่ามันอยู่ คนก็นิ่งอสูรกายก็นิ่งกระทั่งพรานแจ้งได้สติตวัดมือขึ้นจ่อไปยังแผ่นหลังเพราะองศาให้ราวกับใครจับใส่พราน หานร้องลั่นปรามว่า อย่ากระสุนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้ ทว่าช้าเกินไปพรานแจ้งเหนี่ยวไกเสร็จแล้ว กระสุนปะทะเข้าเต็มแผ่นหลังทว่ามันกลับยังนิ่งเฉยไม่สะทกสะท้านใดๆเลย ต้องเป็นความคงทนชนิดไหนกันที่รับเอากระสุนขนาด9เม็ดตะกั่วเข้าไปเต็มๆขนาดนั้นแล้วไม่ระคายผิวจังหวะที่ปีศาจร้ายทำท่าจะเอี้ยวตัวมาหา วงสนทนาพลันแตกโครมต่างคนต่างกระโจนไปยังจุดที่ตนเองคิดว่าอาจพ้นภัยได้เว้นก็แต่พรานแจ้ที่นั่งแช่ตัวเย็นวาบ ภาพตรงหน้าพร่าเลือนเพราะเกิดจากอาการน้ำตาไหลถอดอะไรในชีวิตจนไม่เห็นว่า รูปร่างหน้าตาชัดเจนของไอปีศาจร้ายเป็นแบบใด มัวนั่งนี่ทำไมหนีก่อนเร็ว ไม่บอกเปล่าหานกระโจนเข้าหาพรานแจ้งรวบตัวและกลิ้งคลุกๆไปพร้อมกัน นั่นเองทั้งคู่จึงหลบพ้นกรงเล็บมฤตยูได้แบบฉิวเฉียด แต่ดูท่าแล้วมันคงโมโหไม่น้อยที่ถูกเล่นงานจากด้านหลังซ้ำยังระยะประชิดปรีเข้าหาทั้งคู่ยังไร้ความสะทกสะท้านหวาดเกรง หานเองก็ใจกล้าบ้าเลือดเสียนี่กระไรหันขวับกลับไปได้ก็วาดคมมีดเป็นแนวขวางดังซามูไรของญี่ปุ่น เมื่อทราบว่าเป็นเพราะความกลัวจึงทำให้ตาฝาดหรือความจริงเป็นเช่นนั้น พรานแจ้เห็นอสุรกายชะงักเท้าแอ่นตัวไปด้านหลังหลบคมมีดราวกับรับรู้ว่า ถ้าโดนเข้าไปเป็นแผลแน่ๆหนีพี่แจ้งหนี หาตะโกนลั่นอีกครั้งจังหวะนั้นเองปีศาจร้ายพลันพุ่งเข้าหา เจ้าตัวเองก็ประสาทไว ใช้กำลังทั้งหมดโถมใส่ยันร่างมันไว้ภาพที่เห็นแม้ไม่ชัดเจนนักแต่เรียกได้ว่าอัศจรรย์ใจขั้นสุด พรานหนุ่มร่างกายกำยำสมส่วน กลับคานแรงปีศาจร้ายที่สูงกว่าตนร่วมช่วงตัวเอาไว้ได้ ขณะที่ปากยังตะโกนโหวกเวกตะโกนเตือนให้คนอื่นหนีไปเสียอย่างไม่ห่วงตัวเอง และนั่นเป็นอีกครั้งที่พรานแจ้ได้สติ ขนหนาวลุกวาบไปทั่วสารพังกาย มือไม้สั่นหักลำยัดปลอกกระสุนใหม่เข้าไปด้วยความทุลักทุเลครั้นแล้วก็เล็งไปยังสองผู้ประลองกำลัง และโดยความคิดอุบาท อันเกิดจากจิตใต้สำนึกหรือเป็นเพราะสติเลื่อนเปื้อนก็สุดจะคาดเดาได้ ศูนย์หน้าเล็งจับไปที่อกซ้ายของปีศาจร้ายซึ่งไหล่ของหานบังอยู่ เสียงในหัวตะโกนก้องยิงเลยเนื้อหนังคนอ่อนบางอย่างกับอะไรดีดอกนี้รับรองทะลุไปถึงตัวไอปีศาจนั่นแน่ๆไม่ต้องห่วง ไวเท่าความคิด พรานแจ้งยิงใส่ทันทีและแม่นราวจับวางแทบทุกอย่างเป็นไปตามที่คิดไว้ กระสุนเจาะหัวไหล่หาน และผ่านไปปะทะกับแผงอกของไอปีศาจดังที่วาดไว้ ติดก็แต่อันตรายไม่เกิดแก่มันให้เห็นจนนิดเดียว กลับเป็นหาเสียเองเล่าที่สะดุ้งเฮือกเพราะความเจ็บ แรงที่มีพลันมลายหายไป ปีศาจร้ายได้ทีสังหารเขาด้วยความรวดเร็วและโหดเหี้ยม มันเงื้อแขนสุดแรงจนหลุดจากมือของหานที่พยายามกำเอาไว้และตบกลับมาด้วยความแรงและเร็วยิ่งกว่า เสียงดังปึ๊ดสั่นๆเพียงเท่านั้นร่างของหานพลันยืนมาทื่อลื่อกระตุกอยู่เล็กน้อย ก่อนจะมีอาการตัวงอเมื่อถูกกระซวกเข้าท้องทะลุหลัง จากนั้นก็ตามด้วยกรงเล็บอีกข้างชำแรกแทรกเนื้อหนังในรูแผลเดียวกันก่อนที่มันจะใช้พละกำลังดังพญายักษ์ ฉีกร่างและศีรษะของหานจนขาดเป็นสองท่อน เพียงเท่านั้นก็ไม่รู้จะพูดว่าน่าสลดสังเวชเพียงใดแล้ว ปีศาจร้ายราวกับยังไม่หนำใจมันฉวยร่างครึ่งหนึ่งของพรานหนุ่มขึ้นแล้วฉีกออกฉีกถึง ฉีกจนกลายเป็นชิ้นเท่ามะพร้าวห้าว ไม่ต้องถามว่ามันจะสยดสยองเพียงไหน กลิ่นเลือดคาวคลุ้งไปทั่วอาณาบริเวณแต่กลับไม่กระเซ็นถูกใครเลย ราวกับผีหาซาตานที่สิงสู่อยู่ตามซอกหลืบป่าใหญ่และโถงถ้ำอยากทำให้ทุกชีวิตได้สำเนียกว่า หาสละชีวิตเพื่อปกป้องพวกตนเพราะนอกจากผัวรักของรำไพแล้วปีศาจร้ายไม่ทำอันตรายใดๆแก่ใครเลย เมื่อสมใจจากการแบ่งร่างของพรานหนุ่มแล้วมันก็กระโจนหายไปทำนองเดียวกับตอนที่มา จากไปดื้อๆเสียอย่างนั้น <laughs> กูก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็ไอ้พรานกระจอกที่ฆ่าเพื่อนตายนี่เอง วิญญาณเพื่อนมึงเอาคืนแล้วก็มังจึงโดนใจให้มึงมารนหาที่ตายคนเดียวแบบนี้ ให้ฟ้าเป็นพยานเถิดพรานแจ้งครวญไอ้ปีศาจที่กระโจนขึ้นมายืนทะมึนอยู่บนห้าง มันพูดได้ ในตาเรืองแสงของมันมีฤทธิเดชปานมนณจังงัง พรานแจ้งทำได้เพียงนั่งอ้าปากหวอปล่อยให้มันใช้มือข้างเดียวบีบคอเค้นยกร่างตนเองขึ้นจนเท้าไม่แตะพื้น คราวนั้นมึงรอดไปได้ คงเพราะมึงดวงดีแต่คราวนี้คงถึงฆาตแล้ววะ <laughs> ปีศาจร้ายว่าก่อนที่ปากของมันจะอ้ากว้างขึ้น กว้างขึ้น กลิ่นสาบเน่าโชยคลุ้งดึงสติให้พรานแจ้งกลับมาดิ้งกระเดี่ยวพยายามให้หลุดพ้นจากพันธนาการ ป่วยการมือของมันแข็งปานคีมเหล็ก อวสานคงมาเยือนแล้วในยามนี้ แต่แล้วในจังหวะที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนั่นเองบังเกิดมีลมวูบหนึ่งพัดสั้นๆ เพียงชั่วเสี้ยวพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนของลูกห้างเพราะบางอย่างหรือบางคนขึ้นมาเหยียบ วินาทีต่อมาร่างของพรานแจ้งร่วงโคงลงมายังพื้นห้างพร้อมกับแขนของปีศาจตนนั้นขาดสะบั้นตกอยู่ข้างๆมันคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนกระเด็นเพราะแรงตีนของผู้มาใหม่ เสียงโครมสั่นอย่างด้านล่างตามด้วยผลมะม่วงสุกและดิบร่วงกราวพอถูกกระแทกอย่างแรง พรานแจ้งแทบลมใส่อีกคราว ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นรอบที่เท่าไรไม่เห็นเต็มตาว่าใครกันที่มาช่วยเหลือตนเอาไว้ ไอ้หาน พรานแจ้งครวญปากคอสั่น ต่อเมื่อพินิจดูดีๆแล้วจึงรู้ว่ามองผิดไป ทว่าแม้ไม่ใช่หานแต่คนคนนั้นก็ทำเอาหัวใจของเขาแทบหยุดเต้นอยู่ดีพอสิ่งที่เห็น ยืนกำมีดโดยท่าทีทะมัดทะแมงตรงหน้านี้ คือรำไพ เมียม่ายผัวตายผู้หายไปจากหมู่บ้านเกือบปีนั่นเองแต่กลับมีบางอย่างที่ให้ความรู้สึกต่างออกไป ตรงหน้าคือรำไพแต่ความรู้สึกที่แผ่ออกมามันกลับไม่ใช่ มันจะเยือกเย็นหนาวดิ่งและน่ากลัวจนแทบไม่ใช่กลิ่นอายของมนุษย์ด้วยซ้ำ รำไพ เอ็ง โดยไม่รอให้ถามจนจบประโยครำไพกระโจนลงจากห้างที่สูงแสนสูงชนิดไม่กลัวแข้งหักขาห้านพรานแจ้งปราดตามไปนอนพังภาพมองดูแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่เกินจะเชื่อลง อสุรกายแขนเดียวยืนทะมึนครางหึมโดยมีรำไพเผชิญหน้าอย่างไร้กลัวเกรง และแล้วฝ่ายผู้บาดเจ็บจึงเปิดเกมก่อนพุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วแต่รำไพฉากหลบได้เร็วกว่ามีหนำซ้ำในจังหวะเดียวกันยังสามารถฝากบาดแผลจากคมมีดไว้บนหลังได้อีก เมื่อเท้าของทั้งสองฝ่ายลงพื้นได้ก็ดีดตัวพุ่งกลับเข้าใส่กันอีกครั้งปีศาจร้ายวาดกรงเล็บเป็นแนวขวางรำไพค้อมตัวหลบหมุนตัวฟันฉับเข้าที่หน้าท้อง ท่าทางการตอบโต้นั้นพรานแจ้งถึงกับสะดุ้งเพราะเคยเห็นมาแล้วแก่ตาในระยะประชิดครั้งหนึ่ง ทุกๆคมมีดที่นางส่งให้เป็นของขวัญล้วนเรียกเลือดจากมันได้ง่ายๆราวกับความคงกระพันที่เคยมีนั้นเป็นเรื่องโกหก หนึ่งปีศาจร้ายที่น่าหวาดหวั่น หนึ่งหญิงม่ายผู้เปลี่ยนไป ห้ำหันกันอย่างเอาเป็นเอาตายทว่าหากพูดให้ถูกคือปีศาจร้ายรับกรรมอยู่ฝ่ายเดียวมากกว่าเพราะทุกการหลบหลีกของแม่สาว นางจะฝากบาดแผลให้ทุกครั้งไป ขนสีดำหยาบกร้านของมันบาดนี้ชโลมไปด้วยเลือด ยิ่งนานยิ่งอ่อนแรงปีศาจร้ายถ้าจะรู้ตัวกำมังว่าคู่ปรับครั้งนี้มีดีพอจะเด็ดชีพมัน ว่าแล้วก็หันหน้าตั้งท่าจะหนีทว่าก็ยังช้ากว่ารำไพอยู่ดีนางกระโจนครั้งเดียวก็ถึงตัวเกาะหลังปีศาจร้ายดังลูกลิงติดแม่สองขาเกี่ยวรัดมัดเอวมือข้างซ้ายคว้าหมับจับศีรษะที่มีรูปลักษณ์เป็นหมามือข้างขวากำด้ามมีดเปิดคม และเฉือนตำแหน่งคอหอยอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ดีดตัวถอยห่างเล็กน้อยแล้วพุ่งเข้าไปใหม่ ท่าทางการสังหารช่างงดงามนัก นางลอยคว้างอยู่กลางอากาศตวัดมีดฟันฉับเดียวศีรษะของปีศาจร้ายหน้าหมาพลันขาดสะบั้นร่วงลงพื้น ร่างกำยำล่ำใหญ่ล้มโครมแน่นิ่ง เท่านั้นเองการแสดงของปีศาจร้ายตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาจึงปิดม่านลงและรำไพก็จากไปโดยไม่พูดใดๆกับพรานแจ้งสักคำ จากไปเงียบๆทำนองเดียวกันกับตอนที่โผล่มา